ตั้งแต่กี้เคยกินข้าวกับเขาท่ามกลางแสงเทียน ใต้เทียนกินข้าว บาดนี้บ่มีเจ้ามีแต่เทียน อีปอบแดกใส่มึงเอ้ย
อันนี้ตัวซาแท้
ก้อยปลา ก้อยปลาตองเหนียว หวานก้อย กาวตาสร้างเหนียวหลาย
เอามันเหนียวแฮง
เหนียวคัก
เออ มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับนี่คือกระชายดำผสมน้ำผึ้งนะครับ เอานี่ ลาบปลาตอง
เมียปุ่นหนึ่งเป็นโรคบำหมูตั้งค่อยนำดูย่านมันตกน้ำเมียปุ่นหนึ่งหน้าตาก็งามบ่อยากเว้านำมันเป็นโรคประสาทเมียปุ่นหนึ่งสูงเขาอัดลาดแต่บ่เต็มบาทย้อนมันกันเลิงเมียปุ่นหนึ่งพันท้ายเปิงเซิงยามผัวคุ้มเซิงพันเบาหวานขึ้นเมียปุ่นหนึ่งหน้าด้านหน้าเมินตกกลางคืนขอเล่นค่อยผัวโอ้ยเป็นนิ้วคักคักกลัว
อ้าย
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
เขาอยากได้เนาะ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 
โอ้ยคนมันเมื่อยมันเมื่อยวันแรงงานแห่งชาติไผพาเฮ็ดเว้ย
เมื่อเอามือนี่มึงจะเอามือใดนี่ไกลๆกูหันคนมาแข็งไป อ่างวันแรงงานแห่งชาติอยู่นี่ปอบนี่
เจ้าเอาให้
นี่เคี้ยวเหนียวซับ โอเคค่ะ
ซื้ออยู่บ่
ฮะ
ซื้ออยู่บ่
มันบ่ได้บ่เคยกินจังเที่ยหรอกแต่ว่าสิซื้อย้อนคนผู้ขายเป็นงาม
โอ้
ฮัลโหลขอบคุณนะคะ
ลบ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 
เงินพอบ่ บ่พอ บ่พอเสีย มึงสิผมบอกให้บ่ เออเอา ผมก็สิออกให้อยู่เพราะว่าผู้ขายงาม อืม
ไปสินะคะลดราคาจากสอง
อีหลา
บ่หนูบ่อยากดัง
อีหลาอีหลาถามเนี่ยนานานาใส่ฟิลเตอร์แล้ววะ ใส่ไปนี่เดี๋ยวสิใส่ให้เด้อ
จ้าจ้าใส่ฟิลเตอร์ให้หนูนะ
จ้าจ้าเท่าไหร่ก็ราคาอันนี้ อืมนี่เอา ให้เพื่อนเอานั่นแปลกอะไรมามากูยังมาอันนี้คือหนาใส่ฟิลเตอร์พี่น้องครับ ไอ้ยันหนาเพิ่นใส่ฟิลเตอร์แล้ว
นั่นบอก
เออ
โอ้ย ใส่บ่ใส่มาเห็นหลายเที่ยแล้วก็สวยแบบนี้
เออสวยแบบนี้เขาโอ้แสดงว่าเจ้าเคยมาดู
มาดูแล้ว
ว่าโอ้อันนี้ใช้บาลานี่
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
เอา เจ้าคือว่าไปซื้อร้านอื่นแหน่
อืม
ซื้อแทบเล็กก็ซื้อนี่แหละไหม
พอแล้วหัวใจมันอยากซื้อร้านนี้
โอ้ย เอาหัวใจมันอยากซื้อร้านนี้ล่ะเอา ใส่ถุง
ได้ล่ะ
<laughs> ใส่ละที่นี่แล้วสแกนเอานี่
หรือจะมันเดมาไว้หน่อยนึงสแกน
เดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์เด้อล่ะเด้อสิใส่ฟิลเตอร์ให้สวยกว่านี้
ขอบคุณค่ะ
สวยเสียจริงแม่คุณ บุญเหลือเกินที่ได้เจอ สวยอะไรอย่างนี้ พี่นอนถึงกับละเมอ ขอแม่กลมตาแม่คมจริงนะเออ เธอจ้าเธอเธอมีคู่หรือยัง
กินได้เตี่ย
กินได้
บ่มีแขวก็ยำได้
เอ็งเออจะเกิด
โอ้ย
เอา คอยว่าเต้าอิ่มอยู่แม่
เอ้า
ยังไม่อิ่มติ
อิ่มได้เขาว่าท่านอิ่ม ไผอิ่มพร้อมกันตัว
ก็คอยอิ่มกับ น้ำหวานก่อน แต่ใครมากิน
บ่ อ๋อให้มึงอิ่มก่อน อย่ามากิน อ๋อแต่แตกเข้าไปเถอะนะ เท่าก็สิเท่าโพด
เออ
เมียผู้สาวสำน้อยก็ยังเอาอยู่
อืมเอายังเอาอยู่
อืม
แสดงว่าเฉียวบ่ดีตัว
ตะกี้นะ โอ้ยตะกี้ไผสิซ้ำเนาะ
บ่ เฉียวเจ้านี่นะ
อืม
เอาคือสิวางสั่น
ตะกี้ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
ไปเห็นงานก่อสร้าง
เฮ็ดงานก่อสร้าง
อืม
ยืมร้านวัสดุก่อสร้างมื้อนี้อยู่มาหมดนั่นน่ะ
เออ
หิวข้าวเนาะพระเจ้าเอาแก้วบ่อยู่
อืม
บอกให้เฝ้าสิไปหาซื้อหยังมากินก็ไปบ่ได้ ห่วยบ่มีแนวกินเหลียวเห็นแต่น็อตในลังเนาะกำมายำกินเล่นแมงคือเขาเมานี่
น็อต น็อตผู้เขาขัน
น็อตหาหุ่นหกหุ่นนี่เดียว
โอ้ แต่แต่จี้นี่ยำน็อตนี่ยังยังมุน
ห่วยจำกินก็เมาละ
<laughs> ยำน็อตนี่นะ
กำกินกำกินล้นเนาะ
โอ้
ยากอันนี้เดี๋ยวนี้ยำอึ้งกันบ่ได้เว้ย
เออ
คิดฮอดอีพ่อคิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่ เลี้ยงลูกเต้าด้วยความเอ็นดู ทนอดสู้เฮ็ดนา เฮ็ดไร่ ลำบากลำบนเท่าสองคนบอกเคยสบายทนหารับจ้างเพิ่นไป แม่นเก็บไข่บอกเคยได้ เศร้า เหลียวเบิ่งรูปพ่อเหลียวเบิ่งรูปแม่ได้แต่ห้องไห้
ตั้งแต่ได้เมียใหม่ปากฟ้าวเลยเนาะ
โอ้แต่แซ่บแท้มา สาวใช่เนี่ยตำบักหุ่งสู้กินพี่น้อง เฮ็ด <laughs> ตำมะละกอ
ส้มบ่
ไม่ต้องสมแห้ง
เอาเงินว่ะ
อืม
บ่ใส่ก็สนะ
พอแล้วพอ ลุงมือวัน
ซิมมึงได้กุ้ง
มาซิมมือ ว่าแต่บ่ใส่น้ำตาลพอแล้ว อันบุพเพสันนิวาสประหลาดนัก ไม่เคยรักก็มารักไม่ผลักไส ไม่เคยเห็นก็มาเห็นเหมือนเป็นใจถึงอยู่ไกลแสนไกลก็พบกัน